ค่ะ
ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
ออกมาโพสต์ร่ายยาว พร้อมกับคำที่รู้สึกฟังแล้วทั้งจุกทั้งเจ็บทั้งอินทั้งร้องไห้ทั้งแบบ
ร้องไห้ตาม
โห
มันมีหลากหลายเรื่องราว
คือเกิดอะไรขึ้นในโพสต์นี้โพสต์เดียว
เออ
เหมือนแพรวพราวทั้งโพสต์ทั้งร้องไห้ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยแท็กหาแฟนหนุ่ม คู่ใจอย่างพระเอกซันวงศธรครับ
เขาเป็นอะไรกัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เขาเป็นอะไรกันช่วงเนี้ย
คือช่วงนี้ข่าวของทาง S&P เนี่ยยังไงสาวสีแล้วก็เห็นเขาก็ happy กันดีนี่เขาก็ช่วยเหลือ อะไรนะ
ผู้อพยพ
ผู้อพยพแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากทางที่
เพื่อนบ้านสงครามจากเพื่อนบ้าน
เนาะเหตุความไม่สงบนะครับที่ชายแดน
ไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็เป็น
อ่ะฮะ
moment ที่ดีอะที่เขาทำแต่ว่า
ครับ
ทำไมถึงออกมาโพสต์ร่ายยาว
ก
ช่วงนี้มีปัญหาอะไร
็ เมื่อคืนก็เห็นเมื่อคืนเนี่ยก็เห็นเขาโพสต์ถึงความสุขกันอยู่เลยอุ่นใจ
ก็เห็นแต่ออกแนวหวานๆนะ
อุ่น
ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่ต้องมา
อืม
ร้องไห้มาอินอะไรนะบ่าวโจ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
แต่ก็เห็นมี
เมื่อคืนก็คือยังโพสต์แบบว่า happy ยังโพสต์อุ่นอบอุ่นใจจังเลยกำลังใจล้นหลามก็คือเมื่อคืนเขามีงาน
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับ FC เนี่ยไปให้กำลังใจเยอะ
ค่ะ
แล้วก็มีคนเข้ากลุ่มปิดก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาบอกว่าเขาแบบ
ค่ะ
การที่มีทุกคนอยู่เคียงข้างเนี่ยเป็นพลังสำคัญที่ทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยมีกำลังใจในการทำในสิ่งที่รักต่อไปแล้วก็ไม่ว่าจะคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ารอยยิ้มหน้าเวทีหรือการกดไลค์กดแชร์เนี่ยเรารับรู้และซาบซึ้งใจเสมอนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ ที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นของกันและกัน นั่นแหละ
แล้วอะไรยังไง
ยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไล่ไทม์ไลน์ก่อน
ทำไมถึงออกมาโพสต์หลายคนตอนเนี้ย คือหลายคนตอนเนี้ยกำลังจับตามองคู่นี้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะด้วยกระแสหลายๆอย่างนะตอนเนี้ยคือ คุณแพรวพราวเอาพูดตรงๆเลยคุณแพรวพราวตอนนี้มีกระแสที่
ครับ อือฮึ
บอกว่าเหมือนมีการสู้คดีมีการ
อ๋อใช่
จะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเนาะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่หลายคนไม่อยากเจอปัญหานี้เลย
อือฮึ
เราเชื่อว่าเกือบทุกคนเลยไม่อยากขึ้นโรงขึ้นศาลแน่นอนแต่ทีนี้มันจำเป็นต้องไปละสิทำยังไง
อืม ครับ อือฮึ
และผลที่ตามมาอีกจะเป็นยังไง ซึ่งมันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเธอถึงออกมาโพสต์ร่ายยาวแล้วคนที่อยู่เคียงข้างอย่างซันวงศธรนะคะ
ครับผม
จะโพสต์กลับยังไง ซึ่งเราขออนุญาตอ่านโพสต์เลยได้ไหม
อือฮึได้ครับมา
โพสต์ใครก่อน
ล่าสุดนะครับ ทางแพรวพราวแสงทองก็โพสต์ร่ายยาวมากๆเหมือนทั้งเจ็บปวดมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าแพรวจะเจอเรื่องราวอะไร ให้แพรวรู้ไว้ว่า แพรวไม่ได้ยืนคนเดียว หันมาเมื่อไหร่ก็เจอซัน
อันนี้น้องซันโพสใช่ไหม
อันนี้แพรวพาโพสต์
เหรออ๋อ
ไม่ว่าแพรวจะเจอเรื่องราวอะไร ให้แพรวรู้ไว้ว่า แพรวไม่ได้ยืนคนเดียว
ค่ะ
หันมาเมื่อไหร่ก็เจอซัน
ค่ะ
พ่อแม่และครอบครัวของซันด้วย พวกเราจะคอยอยู่เคียงข้างและ support แพรวทุกเรื่องราว เธอเจ็บเขาก็เจ็บ เธอทุกข์เขาก็ทุกข์ เธอแพ้เขาก็แพ้ เธอชนะเขาก็ชนะ
อืม
เธอร้องไห้
อืม
เธอร้องเขาก็ร้อง
ค่ะ
เขาจะไม่ให้เธอเนี่ยยืนคนเดียวลำพัง
อืมเป็นคำที่
เขาไม่เคยอายที่จะยืนอยู่ข้างเธอ
เป็นคำที่เขาบอก
ทำไมเขาไม่เจอเธอให้เร็วกว่านี้ แล้วก็วงเล็บกูไห่
อืมก็คือคำที่คุณแพรวพราวโพสต์น่ะคือเป็นคำที่คุณซัน
กูไห่ เคยพูด
นะคะเคยพูดกับคุณแพรวพราวไว้แบบนี้เขาก็เลยแบบว่าคิดถึงคำที่แฟนหนุ่มอย่างคุณซันเนี่ยได้พูดเธอก็รู้สึกว่าอยากเจอกันเร็วกว่านี้
อ๋ออ่ะ ครับ ครับผมอ่ะแล้วก็จะมีข้อความต่อนะครับบอกว่าขอบคุณนะที่คอยเติมพลังให้เขา ทุกอย่างมันจะเป็นบทเรียนที่คอยเตือนสติให้เราก้าวอย่างระมัดระวังมากขึ้น ขอบคุณที่จับมือผู้หญิงคนนี้ ที่ชีวิตมีแต่อะไรก็ไม่รู้ วันนี้มันทำให้เขารู้ มันทำให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของเธอชัดเจนมากขึ้นขอบคุณนะคะที่รัก
อืม
แท็กหาซันวงศธร
ค่ะคุณซันว่าไงคุณซันว่าไง
อุ้ยขนลุก
คุณซันว่าไง
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนพี่น้อง
แต่เห็น
ซันบอกว่าเข้ามาคอมเมนต์เนาะบอกว่า เราสุขและทุกข์ด้วยกันนะครับ
อื
ก็คือเหมือนประมาณว่าพร้อมเดินเคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยไหม
มหวานมาก ก็อาจจะมีหลากหลายเรื่องราวแหละที่เข้ามาในชีวิตช่วงเนี้ยอย่างวันหนึ่งเข้ามาแต่ละเรื่องกี่เรื่องก็ไม่รู้เนาะล่าสุดเห็น เพจดังเพจหนึ่งแอบแซะนะ บอกว่า เจอกันเร็วกว่านี้ไม่ได้ เพราะเธออยู่กับอีกคน
อ๋อ
<laughs> ไม่รู้ว่าแซะตรงนี้หรือเปล่าเนาะแต่ก็ยังไงก็คือความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะทุกคนอยากให้มองที่
ครับ
ปัจจุบัน
ครับ
แล้วพระเอกซันมีโพสต์เคลื่อนไหวอะไรใน เฟซส่วนตัวไหมบาโจ้
ยังไม่มีเลยพี่น้องครับ
อืม
คือหลายๆคนก็เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า นี่คือเสียงของการยืนยัน 100% จากน้องแพรวที่มีต่อน้องซันและครอบครัวดีใจด้วย
ค่ะ
ประมาณนี้ชีวิตคู่มันต้องอย่างนี้แหละคอยให้กำลังใจกันจับมือกันเคียงข้างกัน จับมือกันแน่นๆอย่าปล่อยมือกันอยู่เคียงข้างกันตลอดไปแม้ว่า ไม่ได้หวังอะไรขอให้คนที่เรารักมีความสุขก็พออะไรอันนี้คือความรักของแบบว่าคนทั่วไปเนาะที่เขาหวังอะเนาะไม่ได้หวังอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอายุต่างกันมันจะเข้ากันเหรอนิสัยใจคอซึ่งทุกวันนี้เราเห็นหลายคนนะที่ผู้หญิงมีอายุมากกว่าหรือว่าผู้ชายอายุมากกว่าแล้วมีแฟนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมันเขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตคู่ได้หลายคนถึงขั้นมี ลูกมีอะไรด้วยกันอยู่กันจนไปแบบว่าลูกโตเป็นสาวอะไรก็ยังเห็นมีอยู่เลยนะคะ มันบ่งบอกไม่ได้หรอกว่า
อือฮึ
อายุเนี่ยจะมากีดกั้นความรักได้นะคะ ทุกคนเราไม่ได้มองเลยนะเขาดูเหมาะสมกันมากเขาดู smooth กันมากเลยนะ
ครับ
เวลาเขาอยู่ด้วยกันเราไม่ได้มองว่าใครอายุเยอะกว่าหรือว่าใครมีปัญหาเยอะกว่า แต่เรามองที่ว่า
อือฮึ
ปัจจุบันเขาช่วยเหลือ กันแบบไหนรักกันแบบไหนแล้วให้กำลังใจกันแบบไหน จริง ๆสำคัญที่สุดคือกำลังใจนะบอโจ้
ครับผม
ณวันหนึ่งที่เราแบบท้อแท้อยู่ต่อให้เราแบบว่าอาจจะ คือสมมุตินะนี่เรื่องของเราสมมุติว่าเจอเรื่องราวปัญหาเยอะแยะด้านการเงินด้านนู้นด้านการงานอะไรอย่างนี้บ้าง
อือฮึ อืม
แต่มีคนที่รักคอยเคียงข้างและให้กำลังใจเราบอกว่า ฉันจะสู้ไปกับเธอนะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อือฮึ
มันเป็นความรักที่ดีดีมากๆค่ะ
ครับ ในวันเนี้ยที่เขาต้องเจอเรื่องราวอะไรแบบเยอะแยะมากมายเนี่ย
เขายัง
และเขาได้แบบว่าคนรู้ใจแล้วก็ที่แบบ
อืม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 
พร้อมเดินเคียงข้างเขาจริงๆอย่างพระเอกซันเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้สบายใจอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วในเรื่องของส่วนของในเรื่องที่เขากำลังต่อสู้ คดีความตามกฎหมายเนี่ยอันเนี้ยก็ต้อง
เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนี่แหละ
เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแหละครับก็ว่าไปตามนั้นเลยอื่ม
เราก็อย่าเพิ งไปตัดสินอะไรแทนเพราะผลออกมาเป็นยังไงไม่รู้เราอย่าไปสุ่มเดาแล้วก็อย่าไปเชื่อในสิ่งที่
ครับ อือฮึ อืม
มีบางเพจอาจจะเป็นแบบบอกว่าแพ้นู่นนี่นั่น อาจจะไม่แน่ก็ได้นะทุกคนคือคำว่าแพ้มันก็ไม่
แต่ใน อ่าฮะ
ได้แพ้เสียทั้งหมด
อืม
มันก็จะมีการทั้งประนีประนอมยอมความทั้งหลาย ๆ อย่างที่ต้องเอามา สู้กันในชั้นศาลเนาะ
ครับผม
ซึ่งมันเป็นกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วฉะนั้นแล้วเราทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไป
ก็ อือฮึ ครับ
อ่า
ก็อย่างนี้แหละมันก็มีทั้งแพ้มันก็มีทั้งชนะหรือว่าไกล่เกลี่ยยอมความกันได้นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่
เออ ใช่ใช่
เป็นไปตามกระบวนการของทางกฎหมายเลยเนาะแล้วก็เป็นไปตามเขาเรียกว่าความพิจารณาของทั้งคู่กรณีเองคือทั้งอะไรเองอย่างเงี้ยเนาะเพื่อจะอืม
ค่ะ อืม มันมีหลากหลายปัจจัยอะทุกคนเนาะ
อันนี้เป็นกำลังใจให้แล้วกันเราก็ไม่ไปรู้ในผลของตรงนั้นในตอนนี้นะ
เป็นกำลังใจ อืม แล้วก็ไม่อยากให้ใครได้เจอเรื่องแบบนี้หรอกไม่ว่าจะเป็น
อืมจริง
ทุกคนเลยนะคะหรือว่าจะเป็นทั้งคุณแพรวคุณสันไม่อยากให้มีเรื่องราวปัญหาเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลเพราะใครก็ไม่อยากขึ้นหรอกเนาะบาโจเนาะก็ขอให้ทุกเรื่องราวจบด้วยดีนะคะ
ครับ อ่า ครับ
ขอให้รักยืนยาวค่ะ
ครับผมอ่ะฝากด้วยนะครับเพลงอะไรเนี่ยนักรบของแผ่นดินเป็นคู่เพลงแรกของ
เหรอ
S&P ใช่ฟังกันหรือยังเพลงเพราะนะเขานี่ไงพี่น้องครับนี่ไงพวกเรา
ยังเลยอ่ะทุกคนเข้าไปฟังกันนะ ปล่อยมาวันไหน
ขอส่งกำลังใจ รั้วของชาตินะครับผ่านผลงานเพลงนักรบของแผ่นดินซันวงศธรกับแพรวพราว
ค่ะ อืม เขาเป็นศิลปินอยู่แล้วเขาก็เลยส่งกำลังใจผ่านเพลงนี้ไปเลยแล้วกันค่ะทุกคน
อืม ครับ ครับผมอ่ะ
ค่ะรีบเข้าไปฟังกันเลยเนาะปล่อยแล้วเนาะตอนนี้อยู่ที่ช่อง
ครับ ครับผม
PP Music Official ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะขอไปดูก่อน
เดี๋ยวรอสักครู่
ใช่ครับอยู่ที่ช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับแพรวพราว PP Music Official นะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ยอดวิวก็จะแตะ100,000แล้วนะครับ
อ่าค่ะ
ถือว่า เป็นกำลังใจที่ดีเลยแหละให้กับ
ค่ะ เขาก็เป็นศิลปินอยู่แล้วเขาก็เลยส่งกำลังใจผ่านเพลงค่ะ
ผ่านเพลง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากอยากมาส่งกำลังใจให้คุณแพรวคุณซันนะคะ
ครับ
จับมือสู้ไปด้วยกันค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ